ครับผมคุณพี่เวลาถอดประกอบนะครับ ถอดแบบนี้นะครับ ใช้ตะเกียบก็ได้นะครับ ตัดตะเกียบ ให้มันพอดีกับรูนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะเบาๆครับ นี่ครับ เคาะ พอมันออกมาปุ๊บก็ดึงได้เลยครับ โอ้โหสุดยอด แน่นไม่น่านะดาบแน่นมาก ปึ๊บถอดเสร็จแล้วก็เก็บดีๆนะครับ เดี๋ยวได้เหลาใหม่ แล้วก็คุณพี่ก็จับใช้ผ้านะครับ ใช้ผ้าหนาๆหน่อยนะครับ พยายามอย่าโดนคมดาบนะครับ คมดาบคมมาก แล้วก็อย่าใช้มือเปล่าจับนะครับ ดึงออกมานี่ครับ ออกง่ายๆเองครับ แล้วก็จับเวลาดึงจับตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะติดอยู่กับ มันจะติดอยู่กับคอเลยนะครับ ติดอยู่กับคอเลย หรือคุณพี่สามารถ หยอดกาวได้นะครับ หยอดกาวไม่ให้มันออก ให้มันอยู่แบบนี้เลย หรือว่าจะให้ผมหยอดไปให้ก็แจ้งมานะครับ นี่ตัวนี้หยอดเลย เพราะมันมันไม่มีผลอะไร หยอดได้นะครับ นะครับ ส่วนฮาบากิไม่ต้องเอาออกนะครับ ฮาบากิไม่ต้องเอาออก ปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วก็ตอนประกอบนะครับ ตอนประกอบในเซตญี่ปุ่นทำแบบนี้ ฮาบากิ เอ้ย ไม่ ไอ เซปะครับ เซปะทองเหลือง ใส่เข้าไป เซปะ แล้วก็มังกร ซึบะครับ เขาเรียกว่าซึบะ ใส่เข้าไป เวลาเราเวลาเราเก็บเราถอดออกก็เอาหมุดเก็บไว้ในด้ามนะครับ เดี๋ยวมันจะหาย หมุดจะหายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็ดูว่ารูมันตรง รูตรงไหม เล็งปุ๊บ รูตรงแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ง่ายๆเลย ผมจะ ประกอบไปในชุดญี่ปุ่นให้นะครับ เพราะว่าผมจะแถมกล่องนี้ กล่องตัวนี้ นี่ครับ กล่องตัวนี้คือกล่องใส่ดาบญี่ปุ่นนะครับ ผมจะประกอบดาบใส่ในเซตญี่ปุ่นไป เพราะว่ามันต้องส่งสองกล่องนะครับ ดาบไทยก็จะไปอีก กล่องหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้พอเราใส่ปุ๊บ อยากให้มันแน่นใช่ไหมครับ ก็ ตอกมันลงนิดนึง แค่นี้พอครับ พอเสมอกับด้าม นี่แค่นี้ก็จบแล้วครับ แค่นี้ก็ได้ละ เซตดาบญี่ปุ่น ฝักเนี่ยมี ฝักเดียวในโลกนะครับ เป็นฝักที่ผมสั่งทำนะครับ ตราโนบุนากะ สัญลักษณ์ ตราประจำตระกูลโนบุนากะ ซาเกโอนี่เส้นละห้าร้อยนะครับ โอเค